ท่านประธานจิตอาสาจังหวัดนครปฐมและภาคหนึ่ง คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรโรงเรียน และผู้ปกครองผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวทวินาชยงยศ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม
กระผมนายภานุพงษ์ใจเยือกเย็น ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ สำหรับพิธีในช่วงเช้าจะเป็นพิธีปลงผมสามเณรในพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานพระกรุณาจับพระไตร โดยเสด็จพระกุศล
โดยวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากท่านนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐมเป็นประธานในพิธีปลงผมสามเณรในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ นายเศรษฐพัฒน์สลับศรีรองผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมได้ขึ้นกล่าวรายงานกิจกรรมต่อท่านประธานในพิธี และขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดกิจกรรมตามลำดับ
สิทธิธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดสารวัน เรียนท่านนิสาบรรจงการ นายกองโท ดรกิตวิชัย ชัยพรศิริ คณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายเศรษฐพัฒน์สลับศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ในฐานะตัวแทนคณะกรรมการดำเนินงาน ในครั้งนี้ รู้สึกซาบซึ้ง ในความเมตตาของพระเดชพระคุณเจ้า พระครูวิสิตธรรมสาร ที่ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครปฐม ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีปลงผมสามเณรในพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ร่วมกับกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดสกลนคร ร่วมกันจัดโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบรรพชาดังกล่าวมีสามเณรเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบสอง รูป เป็นสามเณรของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมจำนวน สิบสาม รูป โดยจัดพิธีปลงผมในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมจำนวน สิบสาม คน และนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดสกลนครจำนวน เก้า คน โดยพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดไร่ขิง พระอารามหลวง ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทำพิธีปลงผมเป็นลำดับต่อไป เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระครูวิสิตธรรมสารเจ้าอาวาสวัดสารวัน เรียนนายกองโทดรกิตวิชัย ชัยพรสิริ คณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีปลงผมสามเณรในพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้
ในอำเภอพุทธมณฑล เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง ซ้ายหัน
ดรกิจวิชัยชัยพรสิรินะครับ ท่านนายอำเภอพุทธมณฑล ก็ขึ้นบนเวทีนะครับ
ขอเจริญพรท่านผอ.เขตและก็ท่านนายอำเภอพุทธมณฑล แล้วก็ขอ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย และคณะ ครูโรงเรียน กาญจนาภิเษกแล้วก็สกลนครด้วยนะที่มาร่วมกัน แล้วก็ญาติโยมที่เป็นผู้ปกครอง ได้ให้นำกุลบุตร เข้ามาบรรพชาเป็นสมณเณรในพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ได้ถวาย เอาลูกเอาหลานมาให้บวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงได้ถวาย แด่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ซึ่งปีนี้พระองค์ท่านอายุพรรษาก็คงเก้าสิบเอ็ดพรรษา นะท่านก็ปกครองดูแลประชาชน เหน็ดเหนื่อย นะ จนอายุมากเราก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทน พระคุณพระองค์ท่านได้ก็มีบุญมีกุศลเท่านั้นแหละที่จะ ถวายเป็นพระราชกุศลกัน นะพระก็ ทุกวันโดยเฉพาะอาตมานี่ก็ พระเจริญพระพุทธมนต์ในพระอุโบสถ ก็ให้ในหลวงพระราชินี และก็สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงและก็พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระเจริญเกษมสำราญ ทุกพระองค์ ที่เราอยู่ใต้ฟ้า อะไร ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่าน นะเราก็แสดงความกตัญญูคือรู้คุณนะนะ ตอบแทนพระคุณท่านในงานนี้ท่านผอ.เขตมาเป็นประธานแล้วก็ท่านในอำเภอ แล้วก็ผอ.คณะครูโรงเรียนญาติโยม ได้ร่วมกัน บรรพชาลูกหลาน ให้เป็นสามเณรกันที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวง โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อแย้มหรือว่า พระธรรมวชิระ ราชานุวัตร ท่านก็เมตตาโดยเฉพาะลูกหลานที่มาอยู่นะท่านก็คงเมตตาดีแล้วก็มี ศิษย์เก่า ของโรงเรียนกาญจนาภิเษก เรียกว่าเจ้าคุณออก็แล้วกันนะ ท่านก็มีเมตตากับโรงเรียนนี้ ก็คงจะให้ได้รับ การอบรมบ่มนิสัย ให้เป็นเด็กที่ดี ในพระพุทธศาสนาเป็นเด็กที่ดีของประเทศชาติเป็นเด็กที่ดีของครูบาอาจารย์ของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นการบวชในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมทุกคน
ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ตามลำดับดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง ท่านนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ลำดับที่สอง นายกองโท ดรกิตวิชัย ชัยพรสิริ นายอำเภอพุทธมณฑล ลำดับที่สาม ท่านวิรัช จำปานิน ประธานจิตอาสาจังหวัดนครปฐมและภาคที่หนึ่ง ลำดับที่สี่ ว่าที่ร้อยตรีวิษณุพลแตงอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ลำดับที่ห้า นายธนกิจธรรมวณิช ผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมบัววิทยา ลำดับที่หก นางสาวสุยาดาเฮงชัยโย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ลำดับที่เจ็ด นายเศรษฐพัฒน์สลับศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป ลำดับที่แปด นายธีรพงษ์ทุมมา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และลำดับที่เก้า นายชาญชัยชาญฤทธิ์ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญ ครูเชี่ยวชาญ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ
ก็ดี แล้วก็เรายังได้ ตอบแทนพระคุณ พระราชินีด้วย เราหาโอกาสทำบุญยาก นะ เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรทดแทนพระคุณท่านเพราะบุญกุศล พูดง่ายๆพระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อะมีพร้อมหมดแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรมาถวาย กล้วยจิ้วมะเขือน้ำพริกน้ำปลาก็มีหมด นะเราก็ไม่เอานี่แหละบุญเนี่ยกุศลเนี่ย ทำง่ายแต่ทำยากบุญเนี่ย คนดีก็ไปทำบุญ ไม่ไปขี้เกียจไปไม่ค่อย ที่ คนที่ยากจนเนี่ยก็ไม่ค่อยทำ อย่างน้อยวันพระวันโกนไอ้กันเทศ ห้าสิบบาทร้อยบาทยี่สิบบาทคนยากคนจนสิบบาทก็ได้บุญแล้วนะแต่พอ สิบบาทก็ได้บุญแต่คนไม่ทำกัน พอพอไม่ทำก็เกิด มันก็มีกินนะ คนที่ไม่ทำบุญนะ ไม่มีอ่ะ แต่คนยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่ง นะฉันเนี่ยทำอยู่เรื่อยที่วัดเนี่ยแต่ใครไม่รู้หรอกเมื่อ เข้าพรรษาก็ทำไปร่มห้า ต้องสี่ห้าพัน ตังค์ตังค์ที่เราได้ไปเนี่ยเรา ไปต่อ
ค่ะลำดับที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะนายกองโทดรกิติชัยชัยพรสิรินายอำเภอพุทธมณฑลค่ะ ลำดับที่สามนะคะท่านวิรัช จำปานิลค่ะท่านประธานจิตอาสาจังหวัดนครปฐม และภาคที่หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวผมผมขอถ่ายนายอำเภอก่อน
ลำดับที่สี่ค่ะ ท่านว่าที่ร้อยตรีพิษณุพลแตงอ่อนค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม
ผมผมรบกวนท่านถือกล้อง
ท่านที่ห้าค่ะท่าน
แป๊บหนึ่งอ่า
ดรธนกิจธรรมวณิชค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมบัววิทยาค่ะ และเรียนเชิญ คณะผู้บริหารนะคะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ต่อในลำดับต่อไปนะคะและคณะครูค่ะ และเรียนเชิญคณะผู้บริหารและคณะครูจากจังหวัดสกลนครนะคะ
ท่านบ้างเลย
ต่อเนื่องนะคะ จากนั้นเป็นทางผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะของเด็กๆญาติพี่น้องนะคะที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะได้ลุกขึ้นยืนต่อแถวตาม นะคะ เป็นการหล่อหลอมจิตใจนะคะให้เรานำไปสู่คุณงามความดีนะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้ต่อแถวตามลำดับค่ะ วันนี้เราไม่เพียงแต่ฝึกฝนนะคะของบุตรหลานของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายวีโอท่าน สาธุสาธุนี่ไง
เรายังได้ร่วมบุญนะคะกับครอบครัวอื่นๆนะคะที่ ได้ทำการ
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
บรรพชาสามเณรในวันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวลุงอ๊อดค่อยย้อน
ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ
ไปตัดใหม่แล้วขอถ่ายภาพก่อน ครับท่านนายอำเภอครับดรกิตวิชัยชัยพรสิรินะครับ นี่ปลื้มใจนะ
หากท่านใดสะดวกนะคะในช่วงเวลา
สาธุสาธุ
ประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะคะก็จะมีการปฐมนิเทศนะคะ
สาธุ
สำหรับ
ต้องบอกว่าสาธุเลยนะครับ
นักเรียนทุกคนนะคะที่เข้า
ขอให้ทุกท่านร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
รับการบวชบรรพชาสามเณรนะคะก็เรียนเชิญคณะแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะร่วมในการปฐมนิเทศนะคะจะได้ทราบว่าระหว่างการบวชบรรพชาเนี่ย
อนุโมทนาสาธุ
จะต้องมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะคะ
เอาละถึงเวลาคิวลุงอ๊อดได้แล้วครับ
เรียนรู้หลักธรรม
ครับแล้วนี่เป็นบรรยากาศที่ท่านนายอำเภอนะครับดรกิตวิชัยชัยพรสิริ
เนื่องวันนี้นะคะมี นักเรียนนะคะที่ร่วมการบวชบรรพชาสามเณรนะคะที่ถวาย
นายอำเภอพุทธมณฑลครับ พบเพื่อนนะ
เป็นพระราชกุศล
จังหวัดเดียวกัน
ด้วยกันหลายคนเลยนะคะก็
คือจังหวัด สกลนคร
เป็นงานของทางคณะสงฆ์นั่นเองนะคะที่มาร่วมงานในการ
นะครับ ใช่ไหมฮะจังหวัด จังหวัดสกลนครใช่ไหม
ปลงผม
โอเค อ๋อนี่นี่
นักเรียนก็ตื่นเต้นนะคะผู้ปกครองก็ตื่นเต้นนะคะในช่วงนี้เตรียมตัวพร้อมได้เลยค่ะหากมีการฝึกผมเรียบร้อยแล้วนะคะก็
อยู่จังหวัดเดียวกับท่านนะ อ่า อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
นักเรียนสามารถถอดเสื้อเตรียมตัวได้เลยนะคะเดี๋ยวทางคณะสงฆ์นะคะก็จะทำการปลงผมให้กับทุกท่านนะคะขอความร่วมมือนะคะ ก็ งดถ่ายภาพในช่วงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคณะสงฆ์ ทำงานไม่สะดวกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะเนื่องด้วยท่าน
นำภาพบรรยากาศของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
ถือเป็นค่ะที่เป็นนักเรียนที่เป็นระเบียบในการทำงานนะคะอนุโมทนาสาธุในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ
ครับผม ไปตัดใหม่แล้วขอถ่ายภาพก่อน ครับท่านนายอำเภอครับดรกิจวิชัยชัยพรสิรินะครับ นี่ปลื้มใจนะ
หากท่านใดสะดวกนะคะในช่วงเวลา
สาธุสาธุ
ประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ก็จะมีการปฐมนิเทศนะคะ
สาธุ
สำหรับ
ต้องบอกว่าสาธุเลยนะครับ
นักเรียนทุกคนนะคะที่เข้า
ขอให้ทุกท่านร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
รับการบวชบรรพชาสามเณรนะคะ ก็เรียนเชิญคณะแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ร่วม ในการปฐมนิเทศนะ
ครับท่านนายอำเภอนะครับอยู่ที่เคาน์เตอร์จะทานกาแฟอะไรครับสั่งท่านนายอำเภอได้นะครับ
ที่นี่สุดยอดมากอาหารอร่อย
ครับ อ่า
กาแฟอร่อยอร่อยทุกอย่างจะมีขนมมีเครื่องเคียงมีโน่นนี่อร่อยทุกอย่าง
ครับ
นะครับท่าน ว่าที่ร้อยตรีพิษณุพลแตงอ่อน
ครับ
นะครับท่านว่าที่ร้อยตรีพิษณุพลแตงอ่อน
ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
ครับ
นครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมครับท่านท่านดูแลพวกเราอย่างดีและดูแลลูกๆนักเรียนอย่างดีแล้วก็มีผู้ปกครองด้วยนะครับวันนี้ก็มีประธานเครือข่ายผู้ปกครองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โรงเรียนกาญจนาภิเษกเนี่ยก็มาร่วมด้วยแล้วก็มี พี่เตี๋ยนะครับมาร่วมกันมีพี่ออสนะครับท่านวิรัช จำปานินประธานจิตอาสา ภาคประชาชนจังหวัดนครปฐมแล้วก็ดูแลจิตอาสาภาคกลางยี่สิบห้าจังหวัดท่านก็มาร่วมพิธีด้วย นะครับก็
อาหารอร่อยมากครับ
อร่อยมากที่นี่อร่อยมากมาทุกครั้งแล้วประทับใจ
<laughs> ประทับใจนะ มีทั้งขนมจีนมีทั้งต้มยำมีทุกอย่างเลยนะครับก็ขอขอบคุณ
โอ้สุดยอดแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านก็ดูแลอย่างดียิ่งนะครับทีนี้ท่านก็ยังนั่งรออยู่เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกับท่านนิดนึงนะครับครูบาอาจารย์
ครับ อืม ครับผมเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ภาพบรรยากาศโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนสะอาดสะอ้านนะครับนักเรียนน่ารักมากๆครับทุกคนเลยนะฮะ อาหารก็อร่อยที่นี่นะครับแวะกันมาได้